เสี่ยวัตรหน่อยว่าเขาทำอะไรกัน วันนี้มาลองรถเช่นเคยครับ มาลองรถขุดคูโบต้า เติมน้ำมันก่อนครับ เนื่องจากไม่ได้เติมนาน
ไม่มีเลยแหละ
ใช้อย่างเดียวครับ ไม่มีเงินเติมน้ำมัน
มาเป็นเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวซอยยก
มันต้องจับคนหนึ่งเนี่ย
ได้จับให้ มาครับ เติมน้ำมันก่อน
เจ้ากับโบ สวิ่งมาไข่จับง่ายๆเนาะ
เติมเสร็จเดี๋ยวลุยงานต่อวันนี้
กลางสายฝนเลยวะ
อืม
ทำไมมันกระชอกงี้วะ
ไม่มันต้องให้มันเหลือน้อยกว่านี้ก่อน มันเยอะอยู่
มันไม่มีอากาศเข้าเนาะ
ใช่
เปียกหมดมือเสียเอ มือเสียเอเปียกหมดเลยครับ
เดี๋ยว
<laughs> ทุกคนครับ
ไม่เป็นไรครับช่วงนี้เติมน้ำมันใช้งานก่อน
กลิ่นมันไม่พึงประสงค์เนาะกลิ่นมันไม่หอมเหมือนสมัยก่อน
เออ ใช่ มันไม่เหมือนอันนี้เนาะ
เออไม่เหมือนสมัยก่อน
ผมเอาตัวนี้แหละไปใส่รถไถ
นี่ครับเริ่มนิ่งแล้วครับเพราะว่ามีอากาศเข้าได้
เริ่มครับ
เราเราเติมสักครึ่งถังก่อนครับ เราจะยังไม่เติมหมด
เติมแค่พอใช้งานครับวันนี้ งานชั่วโมง
เก็บชั่วโมงครับวันนี้
ฝาฝานี่สิ อ่ะเติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อย จะได้เริ่มทำงานกันครับวันนี้
ไหว้ครูไหว้ครู เอ้าลืมมีด
วันนี้งาน clearing ครับวันนี้โซนตรงนี้เคลียร์ยังไม่จบครับ ติดเครื่องแล้วครับ
ไปเสีย
เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนสักสิบห้านาที
เดี๋ยวผมไปเอาไอ้แผงยางออก
เออ มาครับวันนี้ มาชมรถขุด คูโบต้ายูห้านะครับ เริ่มกันเลยครับวันนี้ วันนี้เดี๋ยวมาเคลียร์โซนนี้ครับ เคลียร์ทำความสะอาด เคลียร์พื้นที่ให้ดูสะอาดเรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้มีแต่ป่าครับผม เดี๋ยวใส่ยางออกครับ แท็กยางครับตัวนี้ แท็กยางรถเกี่ยว เอามาทิ้งเก็บไว้ ตอนนี้เราจะเคลียร์ออกด้วยทำที่ล้างรถครับ นะครับ อุปกรณ์คาแคร์ เราจะเคลียร์ความสะอาดก่อน แล้วเก็บหน้างานแถวนี้ครับ ยัง อ๋อ เอาออกกัน ของดี หายาก จกครับ สายจก นะครับ ทีมงานสายรถขุด สนใจเรียกใช้บริการได้ครับ รถขุด ขนาด ห้า ตันครับ รับงานเคลียริ่งทั่วไป ขุดลอกคลอง ขุดฟุตติ้ง อันนี้จากรถของทีมงานเสี่ยวัตรครับผม เสี่ยวัตรรถขุด เพิ่งมีงานครับช่วงนี้ จากที่ว่างงานมานาน ว่าอยู่ในช่วงกักตัวครับ เอาครับหาที่เก็บหาที่เก็บ มันมีเจ้าของที่เอามาทิ้งเก็บไว้เลยให้เรามาเคลียร์ริ่งพื้นที่ โซนป่าตัวนี้ครับ เราก็จัดให้ตามใจลูกค้า นะครับโซนนี้ครับ เราต้องเคลียร์หมด ตัวนี้รับงานชั่วโมงตัวห้าตันน่า น่าจะประมาณหกร้อยห้าสิบครับผมตัวนี้ น่าจะอยู่ราวๆนี้เพราะว่าสามตันรับอยู่ที่ชั่วโมงละห้าร้อย เดี๋ยวเก็บสายยางครับผม เอ๊ะ เอ๊ะเขา เขาจะทำยังไงต่อเนี่ย จะไปทางไหนต่อครับเนี่ย เอ๊ะนี่คืออะไรเขาหาที่เก็บไม่ได้หรือว่ายังไงครับเนี่ย กำลังลังเลอยู่ ท่ามกลางสายฝนครับวันนี้ เริ่มเคลียร์ครับเริ่มเคลียร์ สกปรกมีแต่ขยะ อันนี้เราเคลียร์กองครับไม่ได้เคลียร์ไปไปทิ้งนะครับผม เพราะว่าไม่มีที่ทิ้งนะครับ มือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ครับตอนนี้ ดูแนวท่อครับ มาตีป่าครับผมตีป่าอ้าว ย้ายเปลี่ยนที่ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นขับก่อนเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ